ปลูกผักแล้วไม่ต่อยอด ปลูกผักแล้วไม่ออกดอก ออกดอกดอกก็ร่วง ออกดอกก็ไม่ติดลูก ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรีวิว ผงดำเทพสถิตที่มาบอกว่าใช้ดีอีกหนึ่งเสียง เพราะว่าจะบอกเลยว่าที่จริงผงดำเทพสถิตนะคะ ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนได้ใช้งานสำหรับบุ๋มที่ใช้งานเอง บุ๋มบอกเลยว่าผักนะคะ เขาจะต่อยอด ยอดอ่อนๆของเขาอ่ะเขาจะใบเขียวใบขาวใบใสต่อยอดขึ้นมาทันที แล้วเขาก็จะให้ดอกที่เยอะนะคะ ด้วยดอกที่เยอะขั้วดอกก็แข็งแรงนะคะ ทุกคนขั้วดอกแข็งแรงก็จะติดลูกเยอะๆแบบเต็มต้นเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ระบบรากแข็งแรง ใบก็เขียวสังเคราะห์แสงได้ดี ยิ่งอากาศแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวฝนตกติดต่อกัน เดี๋ยวแดดติดต่อกัน แล้วก็สลับกันไปมาแบบเนี้ยผงดำเทพสถิตนะคะ จะทำให้เขาทนแดด แล้วก็ทนฝนได้มากขึ้นสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ อย่างที่สวนบุ๋มนะคะ ใช้งานต่อเนื่องเป็นประจำ แล้วก็มีพี่ๆบางคนนะคะ เริ่มสั่งซื้อไปใช้แล้ว ตัวนี้ได้ผลดีเหมือนกัน ถ้าใครอยากมีผักที่ต่อยอด อยากมีดอกผักที่เยอะ ดอกก็ติดลูก ขั้วดอกก็แข็งแรง ทนต่อสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ระบบรากดี ฝนมานะคะ ดินอิ่มน้ำ แล้วต้นไม่ล้ม ตัวนี้ใช้ได้ค่ะ ใครอยากปลูกผักแล้วได้กินได้ขายเหมือนที่สวนบุ๋ม ลองกดที่ตะกร้าไปพ่นดูทุกเจ็ดวันดูค่ะ